สรุปข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางมยุราสุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติภารกิจ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเคร่งครัด ดังนี้ วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้า นาฬิกา มอบหมายนางสาวภัทรานิษฐ์ พิริยพรวรากุล นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง แนวทางการจัดทำรายงานผลการดำเนินการพัฒนาองค์การ Application Report ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมเทวาภิบาลชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดหนองคาย จากนั้นเวลา สิบสาม นาฬิกา มอบหมายนายเกษมศรีโย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายในโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการก่อนออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบกิจการ เพื่อเตรียมให้นักเรียนนักศึกษามีความพร้อม ก่อนออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบกิจการจริง ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางมยุราสุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมประชุมคณะทำงานทบทวน และจัดทำแผนปฏิบัติการด้านแรงงานจังหวัดหนองคาย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องไกล่เกลี่ยสอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย จากนั้นเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินงานร้านกาชาด ในงานอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ปีเมืองหนองคาย และงานกาชาด ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณหน้าอนุสาวรีย์ปราบฮ่อ จังหวัดหนองคาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคายด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในแวดวงแรงงาน คนสำราญงานสำฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ